สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมดำเนินรายการวันนี้นะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ หัวหน้าเฮซบอลลาเผยระเบิดเพจเจอร์วิทยุสื่อสารสร้างความเสียหายหนัก ไบเดนเซเลนสกี้จะพบกันที่ทำเนียบขาวสัปดาห์หน้า สหรัฐขัดใจจีนยังไม่ถอนระบบยิงขีปนาวุธไทฟอนออกจากฟิลิปปินส์ ส่วนเสริมข่าววันนี้สหรัฐจับตารัสเซียอิหร่านจีนปมแทรกแซงเลือกตั้งประธานาธิบดี เหตุรุนแรงในเลบานอนจุดคำถามที่ว่าใครยังคงใช้เพจเจอร์อยู่บ้าง และส่งท้ายวันนี้ญี่ปุ่นใช้ฮิวแมนอยด์ช่วยซ่อมรางรถไฟ ลดความเสี่ยงอุบัติเหตุให้แรงงานมนุษย์ทั้งหมดในรายการวันนี้ค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะต้องไปที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะก็มีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นโดยมาจากฝั่งของเฮซบอลลานะคะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับสืบเนื่องจากเหตุระเบิดของเพจเจอร์และวิทยุสื่อสารในเลบานอนนะครับหัวหน้ากลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาฮัสซันนัสรัลลากล่าววันพฤหัสบดีว่าเหตุระเบิดดังกล่าวในช่วงสัปดาห์นี้สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับกลุ่มพร้อมยืนยันว่าอิสราเอลนั้นได้ล้ำเส้นจากปฏิบัติการนี้ครับ เหตุระเบิดดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 32 คนและบาดเจ็บราว 3,000 คนทั่วเลบานอนซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือของหน่วยข่าวกรองมอสซาดของทางการอิสราเอลแม้ว่าทางการอิสราเอลจะยังไม่ได้มีการออกมายอมรับหรือปฏิเสธว่าอยู่เบื้องหลังก็ตาม ด้านนัสราลากล่าวทางวิดีโอจากสถานที่ที่ไม่มีการเปิดเผยครับระบุว่าเราได้รับความเสียหายรุนแรงครั้งใหญ่ศัตรูได้ล่วงล้ำทุกขอบเขตและทุกเส้นแดงที่มีอยู่ สืบเนื่องจากความรุนแรงครั้งนี้รัฐบาลเลบานอนได้สั่งห้ามนำเพจเจอร์หรือว่าวิทยุสื่อสารทุกประเภทขึ้นบนเครื่องบินโดยสารที่เดินทางจากสนามบินนานาชาติกรุงเบรุตโดยคำสั่งนี้ครอบคลุมถึงกระเป๋าทุกใบที่นำขึ้นบนเครื่องหรือสัมภาระที่เช็คอินรวมทั้งสินค้าต่างๆด้วยครับ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าวิทยุสื่อสารเป็นอุปกรณ์ที่กลุ่มเฮสบอลลาเพิ่งซื้อมาใช้เมื่อ 5 เดือนก่อนซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับที่กลุ่มติดอาวุธนี้ซื้อเพจเจอร์มาใช้ในการติดต่อสื่อสารเช่นเดียวกันครับทั้งนี้เพื่อเป็นการหลบเลี่ยงการที่อิสราเอลนั้นสามารถติดตามและเก็บข้อมูลการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ แหล่งข่าวอีกรายกล่าวกับรอยเตอร์ว่าหน่วยข่าวกรองมอสซาดของอิสราเอลซึ่งมีประวัติยาวนานเกี่ยวกับการทำปฏิบัติการซับซ้อนในต่างประเทศได้ลอบติดระเบิดไว้ภายในเพจเจอร์ที่นำเข้ามาให้กลุ่มเฮสบอลลาไม่กี่เดือนก่อนเหตุระเบิดเมื่อวันอังคารซึ่งฆ่าชีวิต 12 คนโดยมี 2 คนในนั้นเป็นเด็กและบาดเจ็บอีกเกือบ 3,000 คนซึ่งผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นสมาชิกกลุ่มติดอาวุธและมีทูตอิหร่านประจำเลบานอนได้รับบาดเจ็บด้วยครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางและสหรัฐให้ข้อมูลกับสื่อสหรัฐโดยเชื่อว่าเจ้าหน้าที่อิสราเอลได้ขัดขวางการจัดส่งเพจเจอร์จากบริษัทในฮังการีเพื่อบรรจุระเบิดเข้าไปในอุปกรณ์นี้ก่อนถึงมือเฮซบอลลาห์ในเลบานอน แต่ว่าสื่อนิวยอร์กไทมส์รายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวในหน่วยข่าวกรองว่าอิสราเอลคือผู้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า BAC Consulting เพื่อผลิตอุปกรณ์สื่อสารที่บรรจุแบตเตอรี่และตัวควบคุมที่สามารถจุดระเบิดได้จากระยะไกลครับโดยเพจเจอร์ชุดแรกที่ยังไม่ติดระเบิดนั้นถูกส่งไปที่เลบานอนเมื่อปี 2022 หลังจากนั้นผู้นำกลุ่มเฮซบอลลาห์ได้สั่งซื้อเพิ่มอีกล็อตใหญ่เพื่อเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือครับเมื่อวานนี้บริษัทเพจเจอร์ไต้หวันโกดอพอลโลปฏิเสธว่าเป็นผู้ผลิตเพจเจอร์ที่จุดชนวนระเบิดดังกล่าวและกล่าวว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผลิตโดยบริษัท BAC ที่มีสำนักงานอยู่ในกรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีที่มีใบอนุญาตผลิตเพจเจอร์ของบริษัทครับขณะเดียวกันอิสราเอลเปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่าได้จับกุมพลเมืองอิสราเอลผู้หนึ่งที่ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับแผนของอิหร่านในการลอบสังหารเจ้าหน้าที่อิสราเอลเมื่อเดือนที่แล้วแถลงการของอิสราเอลระบุว่าบุคคลที่ถูกจับกุมนั้นเป็นนักธุรกิจที่มีเครือข่ายในตุรกีและได้เดินทางไปประชุมที่อิหร่านอย่างน้อย2ครั้งโดยเป้าหมายการลอบสังหารครั้งนี้รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูและรัฐมนตรีกลาโหมโยอัฟกาเลนครับคุณนิติการ
ค่ะขยับกันไปที่สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะคะทางประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนั้นจะพบกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนที่ทำเนียบขาวในวันที่ 26 กันยายนนี้นะคะเพื่อที่จะหารือเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ดำเนินอยู่อ้างอิงจากทำเนียบขาวเมื่อวันพฤหัสบดีนะคะโดยแถลงการของโฆษกทำเนียบขาวระบุว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้จะหารือกับรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสในโอกาสเยือนกรุงวอชิงตันในสัปดาห์หน้าด้วยเช่นกันและว่าสองผู้นำจะหารือสถานการณ์ด้านสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนรวมทั้งแผนยุทธศาสตร์และการสนับสนุนของสหรัฐต่อยูเครนในการปกป้องจากการรุกรานของรัสเซียทั้งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีสหรัฐจะเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นในการยืนหยัดเคียงข้างยูเครนจนกว่าจะได้รับชัยชนะในสงครามนี้ ก่อนหน้านี้ผู้นำยูเครนกล่าวว่าตนมีแผนสู่ชัยชนะในสงครามกับรัสเซียและมีแผนจะนำเสนอต่อประธานาธิบดีไบเดนค่ะ และในการกล่าวสุนทรพจน์บนพิธีเปิดการประชุมประจำปี Yalta European Strategy ครั้งที่ 20 ที่กรุงเคียฟของยูเครนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผู้นำยูเครนกล่าวว่าสงครามที่รัสเซียเริ่มต้นขึ้นสามารถยุติลงได้ในรูปแบบที่ทหารแต่ละฝ่ายถูกขับออกไปจากสนามรบหรือผ่านการเจรจาที่ประเทศผู้ถูกรุกรานจะได้รับอิสระจากการถูกยึดครองดินแดนและยังคงรักษาเอกราชเอาไว้ได้และยังกล่าวด้วยว่าทั้งสองกรณีที่กล่าวมานั้นยูเครนจำเป็นต้องมีจุดยืนที่แข็งแกร่งพอและสหรัฐสามารถช่วยเหลือเรื่องนี้ได้หากเราร่วมกับพันธมิตรสำคัญของเรามุ่งมั่นสู่ชัยชนะไปด้วยกันช่วงหลายสัปดาห์มานี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แสดงความกังวลที่ยังไม่ได้รับอนุมัติจากพันธมิตรโดยเฉพาะจากสหรัฐและอังกฤษในการใช้อาวุธพิสัยไกลที่ได้รับจากสองประเทศในการโจมตีเป้าหมายภายในรัสเซียเนื่องจากทั้งสองประเทศแสดงความกังวลว่าจะถูกดึงเข้าสู่การเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงค่ะ และสหภาพยุโรปได้ประกาศมอบเงินช่วยเหลือด้านพลังงานให้กับยูเครนมูลค่า 180 ล้านดอลลาร์ในการรับมือกับฤดูหนาวที่จะมาถึงนะคะ โดยประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปเออร์ซูลา ฟอนเดอร์ไลเอนแถลงข่าวที่กรุงบรัสเซลส์ในวันพุธว่าเงินช่วยเหลือ 67 ล้านดอลลาร์จะถูกใช้ในการจัดหาที่หลบภัย เครื่องทำความร้อนและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ขณะที่ 111 ล้านดอลลาร์จะมาจากสินทรัพย์ที่ถูกอายัดของรัสเซีย ซึ่งจะถูกใช้ในการซ่อมแซมโครงสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ ที่ถูกรัสเซียทำลายไป ทางประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปได้กล่าวได้ว่าเป็นเรื่องถูกต้องที่รัสเซียต้องชดใช้จากความเสียหายที่ก่อขึ้น และ EU จะเดินหน้าปรับเปลี่ยนทรัพย์สินของรัสเซียเป็นเงินช่วยเหลือด้านพลังงานแก่ยูเครนต่อไป และทางวอนเดอร์ไลเอนมีกำหนดการที่จะเดินทางไปกรุงเคียฟในวันศุกร์เพื่อที่จะหารือสถานการณ์ด้านพลังงานของยูเครนด้วยนะคะ ทางสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA รายงานว่ารัสเซียระดมโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลังงานของยูเครนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจทำให้ยูเครนเผชิญกับฤดูหนาวที่ยากลำบากที่สุดในปีนี้ นับตั้งแต่สงครามปะทุขึ้นเมื่อปี 2022 ทางผู้อำนวยการ IEA ฟาติบิรอลกล่าวในการแถลงข่าวที่กรุงบรัสเซลส์ด้วยเช่นกันว่าการโจมตีของรัสเซียเมื่อปลายเดือนก่อนทำลายโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของยูเครนและยูเครนสูญเสียศักยภาพด้านการผลิตไฟฟ้าราว 2 ใน 3 ของที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะยูเครนเปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่าได้ยิงโดรนของรัสเซียตก 42 ลำในหลายพื้นที่ทั่วประเทศด้วยเช่นกันในช่วงคืนวันพุธและมีการยิงขีปนาวุธนำวิถีตกลูกหนึ่งด้วย ทางฝั่งรัสเซียกล่าวว่าได้ทำลายโดรนของยูเครน 2 ลำเหนือแคว้นเคิร์สและอีก 1 ลำเหนือแคว้นเบลโกรอดหลังจากที่โดรนยูเครนโจมตีเข้าใส่โกดังในแคว้นทเวลของรัสเซียเมื่อวานนี้จนทำให้เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ โดยสำนักงานความมั่นคงของยูเครนระบุว่าโกดังที่ถูกทำลายเป็นสถานที่เก็บขีปนาวุธระเบิดนำวิถีและกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากของกองทัพรัสเซียค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับข่าวต่อไปมาดูที่ฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับเกาหลีเหนือเผยเมื่อวันพฤหัสบดีว่าคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของประเทศชมความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธ2รูปแบบโดยหนึ่งในนั้นสามารถติดหัวรบขนาดใหญ่พิเศษและอีกรุ่นที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ครับ การทดสอบขีปนาวุธทั้งสองนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ประเทศเพื่อนบ้านรายงานการยิงขีปนาวุธหลายลูกของเกาหลีเหนือเมื่อวันพุธและเกิดขึ้นในช่วงที่ผู้นำโสมแดงสั่งการให้กองทัพเสริมศักยภาพด้านการทหารเพื่อขจัดภัยคุกคามที่สหรัฐเป็นแกนนำ สื่อทางการเกาหลีเหนือ KCNA รายงานด้วยครับว่าผู้นำคิมร่วมชมการยิงขีปนาวุธรุ่นใหม่ฮวาซองโป 11 ดา-4.5 ซึ่งเป็นขีปนาวุธวิถีโค้งที่ติดหัวรบจำลองขนาด 4.5 ตันได้และรายงานว่าการทดสอบขีปนาวุธมีขึ้นเพื่อแสดงแสนยานุภาพของอาวุธที่มีความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายในระยะ 320 กิโลเมตรซึ่งเป็นอาวุธที่มีเป้าหมายสำหรับการโจมตีเกาหลีใต้ สื่อรัฐบาลเปียงยางยังรายงานด้วยว่าผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือยังได้แนะนำให้ปรับปรุงขีปนาวุธร่อนเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นการกล่าวถึงการพัฒนาขีปนาวุธที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้และยังเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเสริมทัพนิวเคลียร์พร้อมเสริมว่าเกาหลีเหนือสามารถขัดขวางความตั้งใจในการบุกรุกของศัตรูได้ก็ต่อเมื่อมีกำลังด้านการทหารที่แข็งแกร่งที่ผ่านมาเกาหลีเหนือพยายามผลักดันการทดสอบอาวุธที่มีความซับซ้อนมากขึ้นครับโดยทั้งนี้คือการออกแบบมาเพื่อโจมตีทั้งเกาหลีใต้และสหรัฐเพื่อรับมือในสิ่งที่เกาหลีเหนือระบุว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่ยกระดับขึ้นแต่ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศต่างมองว่าเกาหลีเหนือนั้นต้องการใช้หัวรบขนาดใหญ่เพื่อเป็นข้อต่อรองการเจรจากับสหรัฐในอนาคตครับคุณนิติการ
ค่ะมาที่เรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับขีปนาวุธเช่นกัน แล้วก็อยู่ในฟากฝั่งเอเชียนะคะ เพราะว่าทางสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าสหรัฐจะยังไม่ถอนระบบยิงขีปนาวุธพิสัยกลางไทฟอนออกจากฟิลิปปินส์ตามที่ทางการจีนได้เรียกร้องมาท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ค่ะ โดยระบบไทฟอนสามารถยิงขีปนาวุธร่อนที่โจมตีถึงเป้าหมายในประเทศจีนได้นะคะ ซึ่งสหรัฐนำระบบนี้ไปติดตั้งในฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรก ระหว่างการซ้อมรบเมื่อต้นปีนี้และยังอยู่ที่นั่นจนถึงปัจจุบันค่ะ จีนและรัสเซียต่างประณามการติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธนี้ในแถบอินโดแปซิฟิก และกล่าวหากรุงวอชิงตันว่าสนับสนุนให้มีการแข่งขันสะสมอาวุธในภูมิภาคนี้ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนหลินเจี้ยงมีแถลงการในวันพฤหัสบดีว่ามีความกังวลอย่างยิ่ง ต่อการที่มีระบบไทฟอนอยู่ในฟิลิปปินส์ต่อไป ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติต่างๆในภูมิภาค และเร่งให้เกิดการเผชิญหน้าทางภูมิรัฐศาสตร์มากยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์กล่าวว่ากองทัพฟิลิปปินส์และสหรัฐยังคงฝึกฝนการใช้ระบบขีปนาวุธนี้ ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะลูซอนทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ติดกับพื้นที่ทะเลจีนใต้และไม่ไกลจากบริเวณช่องแคบไต้หวัน พร้อมกับกล่าวว่ายังไม่มีสัญญาณว่าสหรัฐจะนำระบบขีปนาวุธนี้กลับไปหลังจากการซ้อมรบที่จะสิ้นสุดในสิ้นเดือนนี้นะคะ ทางโฆษกกองทัพบกฟิลิปปินส์พันเอกลุยเดมาอาลากล่าวกับรอยเตอร์ในวันพุธว่าการซ้อมรบยังคงดำเนินอยู่และขึ้นอยู่กับกองทัพบกของสหรัฐประจำภาคพื้นแปซิฟิกว่าจะนำระบบไทฟอนกลับไปเมื่อไหร่ ขณะที่เจ้าหน้าที่ของสหรัฐเองระบุว่าทางฟิลิปปินส์อนุญาตให้ใช้ขีปนาวุธนี้ติดตั้งต่อไปได้หลังเดือนกันยายนนะคะ กองทัพบกสหรัฐนำระบบไทฟอนไปติดตั้งครั้งแรกที่ฟิลิปปินส์เมื่อเดือนเมษายนค่ะ โดยบอกว่าเป็นก้าวสำคัญในความเป็นพันธมิตรกับฟิลิปปินส์ โดยระบบนี้สามารถยิงขีปนาวุธ SM-6 และโทมาฮอคที่มีพิสัยทำการราว 1,600 กิโลเมตรโดยเอกสารด้านการทหารของทางการสหรัฐระบุว่ากองทัพอเมริกันเตรียมส่งขีปนาวุธ SM-6 มากกว่า 800 ลูกไปประจำการที่แถบเอเชียแปซิฟิกในช่วง 5 ปีข้างหน้า และมีจรวดโทมาฮอคอยู่ในคลังอาวุธของสหรัฐแล้วหลายพันลูกค่ะ ที่ผ่านมาจีนประณามการติดตั้งระบบไทฟอนในฟิลิปปินส์มาหลายครั้งรวมทั้งในเดือนพฤษภาคม เมื่อโฆษกกระทรวงกลาโหมจีนกล่าวว่าฟิลิปปินส์และสหรัฐนำความเสี่ยงครั้งใหญ่ต่อการเกิดสงครามเข้ามาในภูมิภาค ฝั่งสหรัฐตอบโต้ค่ะว่าจีนเองก็ติดตั้งจรวดต่อต้านเรือ และขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานบนเกาะเทียมอย่างน้อย 3 แห่งในทะเลจีนใต้ ซึ่งจีนกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์อย่างไม่ชอบธรรมด้วยเช่นกันค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับขยับมาที่เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเมียนมากันมาครับคุณนิติการ
ค่ะ
ไทยเตรียมหารือกับเมียนมาเรื่องการซ่อมแซมทางหลวงสายสำคัญด้านการค้ากับเมียนมาครับในช่วงที่ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลและกลุ่มต่อต้านในประเทศนั้นยังคงดำเนินอยู่ตามการรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยนายมาริศ เสงี่ยมพงษ์เผยเมื่อวันพฤหัสบดีว่าไทยต้องการทำงานร่วมกับคู่ขัดแย้งในเมียนมาเพื่อเดินหน้าการซ่อมแซมทางหลวงเอเชียสาย1หรือว่า Asian Highway 1 หรือว่า AH1 เพื่อรักษาเสถียรภาพและเส้นทางการค้าบริเวณพรมแดนระหว่างกันและไทยก็สนับสนุนการซ่อมแซมทางหลวงเส้นนี้ซึ่งเสียหายจากการต่อสู้ภายในเมียนมา ทางหลวงเอเชียสาย1ทอดยาวเป็นระยะ 1,500 กิโลเมตรจากเมียวดีบริเวณพรมแดนไทยเมียนมาไปยังทามูซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างเมียนมาและอินเดียซึ่งเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญเส้นหนึ่งในภูมิภาคโดยพื้นที่รอบเมียวดีนั้นมีการค้าบริเวณพรมแดนมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีครับโดยในช่วงก่อนที่จะมีการต่อสู้ดุเดือดระหว่าง กองทัพเมียนมากับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ในพื้นที่ครับ นอกจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยยังเพิ่มเติมว่าลาวที่เป็นประธานหมุนเวียนของประชาคมอาเซียน10ประเทศได้ขอให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมอาเซียนในประเด็นเมียนมาภายในปลายปีนี้โดยไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ก็ได้กล่าวว่าผมไม่คิดว่าปัญหาเมียนมาจะสามารถแก้ไขได้ด้วยวิถีทางการทหารแต่สามารถคลี่คลายความขัดแย้งผ่านการหารืออย่างสร้างสรรค์ ทั้งนี้เมียนมาตกอยู่ในความวุ่นวายมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 ที่กองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนนำไปสู่การประท้วงและลุกฮือของประชาชนรวมถึงกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์และกลุ่มแข่งข้อต่อต้านที่เข้าปะทะกับกองทัพเมียนมานะครับฝั่งอาเซียนได้เสนอข้อเสนอนะครับฉันทามติ 5 ข้อซึ่งเป็นแนวทางสู่สันติภาพที่ประกอบด้วยการหยุดยิงชั่วคราวทันทีการให้ตัวแทนอาเซียนเป็นตัวกลางในการพูดคุยระหว่างคู่กรณีและให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างไรก็ตามรัฐบาลทหารไม่ได้ให้ความสำคัญกับฉันทามติ 5 ข้อในขณะที่การสู้รบกลับทวีความดุเดือดขึ้นครับ
ค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ สามารถเข้าไปรับฟังหรือไปอ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ voathai.com และทุกช่องทางบนสื่อสังคมออนไลน์ของเรานะคะ Facebook Instagram X และ YouTube นะคะ เรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วย แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะจัดรายการกันที่สตูดิโอนี้นะคะ
ครับ
ในวันเสาร์ที่ 21 กันยายนก็ติดตามรายการสุดสัปดาห์กับ VOA ได้โดยจะเป็นสตูใหม่ค่ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ มาที่เรื่องราวของการเลือกตั้งสหรัฐกันบ้างนะคะ นับถอยหลังก็มีประเด็นเข้มข้นมากมายนะคะ
ครับ
เพราะว่ากำลังจะมาถึงแล้วในวันที่ 5 พฤศจิกายน และในช่วงที่อำนาจกำลังจะกลับคืนสู่มือประชาชน ผู้ที่ลงคะแนนเสียง ชาติคู่แข่งของสหรัฐหลายประเทศพยายามที่จะเข้ามามีบทบาทในการกำหนดและชี้ชะตาผลการเลือกตั้งสหรัฐนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณเยี่ยมยศสุทธิฉายามีรายงานจากเจฟเซลดินและหลินหยางผู้สื่อข่าวของ VOA มาถ่ายทอดค่ะ
ครับรายงานข่าวเป็นเรื่องราวของข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองสหรัฐครับที่กล่าวหาว่ารัฐบาลรัสเซียและอิหร่านนั้นพยายามมีบทบาทในการเลือกตั้งสหรัฐเพื่อให้ผลการเลือกตั้งนั้นออกมาเป็นคุณกับตัวเองครับเช่นเดียวกันกับงานข่าวสืบสวนสอบสวนที่พบเครือข่ายกระจายข้อมูลบนโซเชียลมีเดียที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายของจีนครับคุณนิติการ
ค่ะ
President Vladimir Putin's inner circle, including Sergei Kirienko, directed Russian public relations companies to promote disinformation and state-sponsored narratives as part of a program
เสียงเมื่อสักครู่คือเสียงของเมอริก กาแลนด์ครับอัยการสูงสุดของสหรัฐที่กล่าวว่าคนในแวดวงใกล้ชิดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินรวมถึงเซอร์เกย์ครีเยนโกสั่งการบริษัทประชาสัมพันธ์ของรัสเซียให้แพร่กระจายข้อมูลที่บิดเบือนและถ้อยความที่รัฐบาลให้การสนับสนุนในฐานะส่วนหนึ่งของการมีอิทธิพลในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี
to influence the 2024 U.S. presidential election.
2024 โดยในคำฟ้องที่รัฐบาลสหรัฐฟ้องอาญาต่อพนักงานของสื่อ RT ที่เป็นสื่อที่รัฐบาลรัสเซียให้การสนับสนุนนั้น อธิบายส่วนหนึ่งของปฏิบัติการแทรกแซงของการเลือกตั้งครับว่าประกอบด้วยการลอกเลียนเว็บไซต์ข่าวหลายสิบแห่งเพื่อกระจายข้อมูลชักจูงฐานเสียงอเมริกันให้มีความเห็นต่อประเด็นที่สำคัญไปในทางใดทางหนึ่งด้วยครับ และในคำฟ้องที่มีขึ้นเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานั้นก็กล่าวหาด้วยครับว่าสื่อ RT ส่งมอบเงินจำนวน10ล้านดอลลาร์ให้กับบริษัทสื่อในสหรัฐแห่งหนึ่งด้วยครับ
To pay unwitting Americans millions of dollars to carry the Kremlin's message to influence the U.S. elections and undermine democracy.
แมทธิว มิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐกล่าวถึงเรื่องนี้ครับว่าเป็นการจ่ายเงินหลายล้านดอลลาร์ให้ชาวอเมริกันที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงเพื่อกระจายข้อความจากเครมลินให้ไปมีผลกับการเลือกตั้งสหรัฐและบ่อนทำลายประชาธิปไตยครับ
Здесь и русофобия, здесь и нападение на свободу слова, здесь и дискриминация, и здесь еще
ด้านมาเรีย สราโควาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย
грязнейшие американские игры и глубинного государства
ปฏิเสธข้อกล่าวหาข้างต้น โดยระบุว่านี่คือภาวะหวาดกลัวรัสเซีย
для манипуляции.
นี่คือการทำร้ายเสรีภาพในการพูดนี่คือการเลือกปฏิบัติและนี่คือเกมที่สกปรกที่สุดของสหรัฐและรัฐซ้อนรัฐในการยุยงปลุกปั่นในช่วงวงรอบการเลือกตั้ง โดยรายงานของหน่วยข่าวกรองสหรัฐที่เผยแพร่ในเดือนกันยายนนี้ระบุครับว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามทางอิทธิพลจากต่างชาติที่มีความเคลื่อนไหวมากที่สุดในช่วงการเลือกตั้งที่ใกล้เข้ามาโดยหวังผลให้อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสชนะมากขึ้นครับ
ค่ะในประเด็นนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เพราะว่านอกจากรัสเซียแล้วเนี่ยมีประเด็นที่ต้องตามต่อคือ หลังจากที่นอกจากรัสเซียพยายามจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐ มีชาติอื่นที่ต้องสงสัยว่ามีพฤติการในลักษณะเดียวกันนี้หรือว่ามีความเกี่ยวข้องในลักษณะแบบนี้บ้างไหมคะ
ครับในรายงานก็ยังมีการพูดถึงอิหร่านครับอิหร่านก็เป็นอีกประเทศที่อัยการสหรัฐนั้นกล่าวถึงโดยกาเลนระบุว่ามีรายงานความเคลื่อนไหวของอิหร่านมากขึ้นในช่วงฤดูการเลือกตั้งเช่นการเจาะข้อมูลทีมหาเสียงของทรัมป์รวมถึงหาทางไม่ให้ผลการเลือกตั้งนั้น ออกมาในทางที่ไม่เป็นคุณต่อผลประโยชน์ของรัฐบาลกรุงเตหะรานด้วยครับ โดยข้อมูลที่เผยแพร่ในวันพุธนี้โดยเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐระบุว่าอิหร่านพยายามนำข้อมูลที่ขโมยจากทีมหาเสียงของทรัมป์ไปเผยแพร่ให้สื่อมวลชนด้วยครับ รวมถึงยังพยายามเผยแพร่ไปยังทางทีมหาเสียงของโจไบเดนเมื่อเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมโดยหวังว่าทีมของไบเดนที่ตอนนั้นก็ยังหาเสียงอยู่นะครับจะนำเรื่องนี้ไปใช้ครับ เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองสหรัฐระบุด้วยครับว่านอกจากรัสเซียและอิหร่านเนี่ยก็มีจีนครับที่มีปฏิบัติการขนาดเล็กบนสื่อสังคมออนไลน์เพื่อโจมตีผู้สมัครรับเลือกตั้งที่คาดว่าจะมีท่าทีเป็นลบต่อรัฐบาลกรุงปักกิ่งครับ รายงานเชิงสืบสวนสอบสวนที่ VOA ภาคภาษาแมนดารินทำร่วมกันกับบริษัทวิเคราะห์สื่อสังคมออนไลน์ที่ชื่อว่า Double Think Lab หรือว่า DTL จากไต้หวันพบบัญชีผู้ใช้งานในแพลตฟอร์ม X จำนวน 10 บัญชีครับที่สมอ้างเป็นผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงชาวอเมริกันนะครับโดยบัญชีเหล่านี้เชื่อมโยงกับเครือข่ายปฏิบัติการที่เรียกว่า Spamouflage นะครับคือการปลอมแปลงตัวตนเพื่อกระหน่ำกระจายข้อความที่สนับสนุนรัฐบาลจีนและโจมตีผู้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับซึ่งเครือข่ายนี้เดิมทีก็ถูกค้นพบตั้งแต่ปี
ค่ะ
2019 ที่มีการใช้โจมตีผู้ชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงนะครับเดิมทีผู้ใช้งานเหล่านี้ก็จะกระจายข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับจีนนะครับแต่ว่านับตั้งแต่เหตุการณ์ลอบสังหารทรัมป์เมื่อ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมาบัญชีเหล่านี้ถูกตรวจพบว่าต่างกระจายข้อความที่สนับสนุนทรัมป์นะครับจนบริษัท DTL เนี่ยเรียกเครือข่ายนี้ว่า MAGA Flag นะครับล้อไปกับสโลแกนหาเสียงของทรัมป์ก็คือ Make America Great Again หรือว่าย่อว่า MAGA นะครับ
ค่ะ
ในกรณีนี้ครับหลิวเพ่งหยูโฆษกประจำสถานทูตจีนกรุงวอชิงตันกล่าวกับ VOA ผ่านแถลงการณ์ว่าจีนไม่มีเจตนาและจะไม่แทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐและเราหวังว่าทางสหรัฐจะไม่หยิบยกจีนขึ้นมาเป็นประเด็นปัญหาในการเลือกตั้งครับคุณอิทธิการนั่นก็คือเรื่องราวของท่าทีที่สหรัฐจับตาต่อตัวแสดงต่างชาติในช่วงเวลานี้ครับ
ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะสำหรับศึกเลือกตั้งสหรัฐที่ทั่วโลกจับตาแล้วก็มีหลายประเทศที่ สหรัฐเองก็จับตาเหมือนกันนะคะเกี่ยวเนื่องกันเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเยี่ยมยุทธค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก
ครับ
VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะนอกเหนือจากการติดตามเราผ่านทางช่องทางเว็บไซต์นะคะและโซเชียลมีเดียทุกช่องทางแล้วนะคะดูไลฟ์กันสดๆตอนนี้นะคะทั้งทาง Facebook ทางเว็บไซต์ voathai.com แล้วก็ทาง YouTube นะคะก็ live stream กันสดๆแล้วก็อย่าลืมไปติดตามอีกหนึ่งรูปแบบนะคะรายการเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ VOA Thai นะคะแล้วก็รายการคุยข้ามโลกของคุณเยี่ยมยุทธด้วยค่ะ
Voice of America, VOA.
มาเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้นะคะ ปิดตลาดแบบเขียวเข้มทั้งกระดานเลยนะคะ กล่าวคือดาวโจนส์ค่ะบวก 522 จุดนะคะที่ 42,025 จุด S&P บวก 95 จุดค่ะที่ 5,714 จุด NASDAQ บวก 441 จุดที่ 18,014 จุด ราคาทองคำบวก 0.57% นะคะที่ 2,613 ดอลลาร์กับอีก 60 เซนต์ต่อออนซ์ ส่วนค่าเงินบาทวันนี้นะคะ 1 ดอลลาร์แลกได้ 33 บาทกับอีก 16 สตางค์ก็แข็งค่าขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับธุรกิจวันนี้แต่มีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับอุปกรณ์สื่อสารที่เก่าไปใหม่มาแต่เหมือนเก่ากลับมาอีกแล้ว
ครับ
เพราะว่าหลังจากเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นในเลบานอนเป็นเหตุเพจเจอร์สังหารทำให้หลายคนจับตาและตั้งคำถามว่า
ครับ
เพจเจอร์นี่ยังสำคัญอยู่ไหมในช่วงเวลาที่โทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นการสื่อสารกระแสหลักของโลกในตอนนี้คุณเยี่ยมยุทธ
อืม ครับก็กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งนะครับสำหรับอุปกรณ์สื่อสารที่เราแทบจะไม่คิดเลยนะครับว่าในช่วงชีวิตนี้จะได้พูดถึงมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันครับคุณนิติการเพจเจอร์กลายเป็นอุปกรณ์ที่ก็เรียกว่าล้าหลังนะครับแต่ว่ายังคงมีความสำคัญในบางภาคส่วนครับเช่นสาธารณสุขและหน่วยงานฉุกเฉินเนื่องจากคุณสมบัติความทนทานและอายุแบตเตอรี่ที่ยาวนานครับ
ค่ะ
ระบบบริการสุขภาพแห่งชาติหรือ NHS ของอังกฤษนั้นเผยว่ายังมีการใช้เพจเจอร์ของเจ้าหน้าที่การแพทย์ราว 130,000 เครื่องในปี 2019 นะครับ เนื่องจากเป็นรูปแบบการสื่อสารที่ประหยัดที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุดในการติดต่อกับคนจำนวนมากครับ ที่ต้องการแค่แบบ one way communication คือไม่ต้องการการตอบกลับนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเพจเจอร์บางรุ่นยังสามารถส่งเสียงไซเรนและประกาศข้อความเสียงต่อกลุ่มผู้ใช้ได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มือถือนั้นทำไม่ได้เลยครับ อีกด้านหนึ่งครับจากการที่เพจเจอร์เนี่ยไม่มีเทคโนโลยีติดตามระบุตำแหน่งอย่าง GPS เนี่ยทำให้เพจเจอร์ก็เป็นที่นิยมในหมู่อาชญากรเช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นขบวนการค้ายาเสพติดในอเมริกาในอดีตแต่ว่าอดีตเจ้าหน้าที่ FBI เคนเกรย์นั้นเผยกับรอยเตอร์ว่าขบวนการเหล่านี้เนี่ยปัจจุบันหันมาใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าโทรศัพท์แบบใช้แล้วทิ้งหรือว่า burner phone เพื่อหลบหนีการติดตามแล้วนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ภาพรวมครับเมื่อส่องตลาดเพจเจอร์ทั่วโลกเนี่ยพบว่าเพจเจอร์เคยเป็นแหล่งรายได้สำหรับบริษัทอย่างโมโตโรล่านะครับข้อมูลปี 2023 พบว่าอุปกรณ์นี้ทำรายได้ 1,600 ล้านดอลลาร์นะครับอ้างอิงจากรายงานของ Cognitive Market Research แต่ก็ถือว่าเล็กน้อยมากครับเมื่อเทียบกับตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกที่ตอนนี้มีมูลค่าราว 500,000 ล้านดอลลาร์ในปีเดียวกันครับ อย่างไรก็ตามครับความต้องการเพจเจอร์นั้นยังคงเป็นจำเป็นในหมู่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับและคาดว่าจะเป็นตลาดที่ยังเติบโตได้อีกนะครับราว 5.9% ต่อปีในช่วงปี
อืม
2023 ถึงปี 2030 และตลาดใหญ่ก็คงยังเป็นอเมริกาเหนือและยุโรปครับคุณนิติการ
เห็นภาพที่เราไลฟ์สดกันในตอนนี้ก็อึ้งเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราจะคิดว่าเพจเจอร์ในสมัยก่อนก็คือจะเป็นหน้าจอแบบที่
ครับ
มีแค่ตัวเลขและตัวอักษรเท่านั้น แต่ว่าเหมือนจะมีในลักษณะเป็นเหมือนสมาร์ทวอชด้วยซ้ำก็น่าสนใจทีเดียวนะคะว่าวิวัฒนาการของเพจเจอร์ก็เปลี่ยนไปในช่วงเวลาที่เหมือนจะอยู่เบื้องหลังของเทคโนโลยีอย่างสมาร์ทโฟนที่ล้ำสมัยไปแล้วนะคะ
ครับ
เอาละค่ะมาส่งท้ายกันวันนี้เป็นเรื่องราวของเทคโนโลยีอีกเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่เอามาช่วยมนุษย์ได้จริงๆหลายคนอาจจะกลัวหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์จะมาแย่งงานมนุษย์แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะช่วยงานที่สำคัญสำคัญกับมนุษย์ได้เพราะว่าญี่ปุ่นเปิดตัวหุ่นฮิวแมนอยด์ขนาดใหญ่นะคะช่วยซ่อมระบบรางรถไฟรูปร่างหน้าตานะคะเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนกันดั้มหรือว่า Transformer นะคะก็ฝั่งญี่ปุ่นอเมริกาก็ว่ากันไปหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะพัฒนาโดยบริษัท Man Machine Synergy Effectors ร่วมกับ West Japan Railway Company และ Nippon Signal ซึ่งเริ่มลงพื้นที่ซ่อมบำรุงสายไฟของระบบรางรถไฟญี่ปุ่นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีนี้แล้วนะคะแล้วเขาก็มาอวดโฉมกันในงาน Japan Robot Week เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเหมือนจริงๆเหมือนหุ่นกันดั้มเลยนะคะถ้าใครได้ดู
ครับ
live stream ของเราในตอนนี้แต่เหมือนรถเครนแล้วก็ครึ่งตัวของเขาก็คือเป็นหุ่นยนต์นะคะหุ่นยนต์ต้นแบบนี้มีชื่อ Jinki Type Zero Version 2.0 ออกแบบมาเพื่อลดความเสี่ยงของเหตุไฟฟ้าช็อตและคนงานตกลงจากที่สูงเวลาไปซ่อมบำรุงอย่างไปซ่อมสายไฟฟ้าเนี่ยเสาไฟฟ้าแรงสูงแบบนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ใช้ในการซ่อมบำรุงระบบรางได้ด้วยสามารถยกสิ่งของหนักสูงสุด40กิโลกรัมด้วย2มือและยกไปได้สูง10เมตรหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ตัวนี้เขาใช้วิธีควบคุมโดยมนุษย์หรือว่าผ่านหมวก VR แล้วก็รีโมทนะคะโดยคานาโอกะ CEO ของ Man Machine Synergy Effectors ผู้ร่วมพัฒนาหุ่นยนต์ตัวนี้เขาเปิดเผยกับรอยเตอร์ค่ะว่าผู้ควบคุมเนี่ยสามารถจะมองเห็นและสัมผัสประสบการณ์หุ่นยนต์เหมือนกับอยู่ในพื้นที่จริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายผู้ควบคุมเลยนะคะและเขาหวังว่าหุ่นฮิวแมนอยด์ตัวนี้จะนำไปใช้อย่างแพร่หลายในวงการวิศวกรรมโยธาหรือว่าการซ่อมแซมถนนหนทางระบบโครงสร้างพื้นฐานได้ในอนาคตนั่นเองนะคะดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็ ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ดูจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นมิตรกับมนุษย์นะคะสีสันสดใสตามสไตล์ของญี่ปุ่นเขานะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวเทคโนโลยีส่งท้ายนะคะข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ก็อำลาสตูที่เรารายงานข่าวกันวันนี้เลยนะคะในสัปดาห์หน้าก็จะเจอกันในสตูดิโอใหม่ใช้ไลกันเลยนะคะ
ครับ
ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาผู้รายงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนีธิกาญจน์คุณเยี่ยมยุทธคะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสตูนี้ ไม่อร่อยแล้วเหรอคะ
<laughs>
<laughs> สตูนี้จะนั่งเป็นวันสุดท้ายแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะก็สองคนเราสองคนก็มาอำลาให้นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ใน รายการสุดสัปดาห์กับ VOA ที่เราก็จะออกอากาศสดกันเหมือนกัน ก็จะอยู่ในรูปแบบของสตูดิโอใหม่นะคะ คุณเยี่ยมยุทธก็จะอยู่ในสตูดิโอใหม่ด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะดูว่าจะหล่อขึ้นหรือเปล่า
ครับ เป็นเวลาเดิมครับแต่สถานที่ใหม่ครับแล้วก็เรียกว่าใจหายเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่กับสตูดิโอที่มีพื้นหลังเป็นไม้ระแนงแบบนี้มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ
อ๋อ
มีความคลาสสิก
ก็ได้ไปดูใช่มีความคลาสสิกแล้วก็ได้ไปดูสตูดิโอใหม่มา
อ๋อ
ก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าเป็นมิตรกับใบหน้าแล้วก็สีผิวของผมอยู่พอสมควรครับ
<laughs> โอ้น่าสนใจมาก เป็นมิตรกับใบหน้า น่าติดตามว่ามันคืออะไรนะคะ ก็ดิฉันกำลังสนใจเทคโนโลยีเพจเจอร์ด้วยเนาะว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบหน้าตา และจินตนาการกลับไปเมื่อสมัยที่เรายังใช้เพจเจอร์อยู่ มาถึงวันนี้เราคร่ำครวญพรรณนาผ่าน Facebook ผ่าน Instagram ผ่าน LINE หรือสื่อแพลตฟอร์มต่างๆกันได้ยาวยืดสมัยก่อนเพจเจอร์เขียนสั้นๆพิมพ์สั้นๆเองเราก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะคุณนิติการคุณเยี่ยมยุทธ
ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เราก็ยังคุยกันนะคะ ว่าไม่ได้เป็นการดักแก่แต่อย่างใด แต่เป็นการคุยกันว่าเอ๊ะเราเคยใช้กันหรือเปล่านะ
ครับ
คะแต่ก็ได้กลับมารายงานข่าวนี้กันอีกครั้งก็ถือว่าเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่วนกลับมาแต่เราอาจจะไม่ได้ใช้กันแล้วในปัจจุบัน
ครับคือหนึ่งสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากข่าวที่รายงานไปเมื่อสักครู่ก็คือว่าในช่วงเวลาที่เรา หันไปใช้อย่างอื่นกันแล้วนะครับแล้วก็เหมือนจะหลงลืมสิ่งนี้ไป
อืม